ส่องกุ้งครับทุกคนเห็นไหม นี่ กุ้งมันจะออกหากินตอนกลางคืนนะเห็นไหม กลางวันมันจะหลบ กลางวันไม่ค่อยเจอนะ เนี่ย มันออกหากินตอนกลางคืน เห็นไหม นี่ ส่องกุ้ง เนี่ยตัว เนี่ยตัว นี่ เห็นไหมนะไปแล้ว เห็นไหมนะ กลางวันมันจะหลบนะครับ กลางคืนมันจะออกหากินนะกุ้งนะ ดูมันสีสันมันสดใสดี อืม ก็โอเค เดี๋ยวก็เอานี่ตัวนี้ใหญ่เลย เห็นไหมตัวใหญ่ ล่าเริงดูนะ ดูมันวิ่ง เห็นไหมเนี่ย วิ่งใหญ่ ล่าเริง โอเคนะ ก็ถือว่ามัน สุขภาพดีแล้ว จากเกือบตายมา ต่อไปก็เอา ตัวผู้มาผสมพันธุ์นะ โอเค